ครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบกับรายการเปิดอกเซียนกับผมเต้สระบุรีกันอีกครั้งแล้วนะครับ อ่า อี พี เนี้ยก็จะเป็น อี พี ที่ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้ว ซึ่งใน อี พี ที่แล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้กล่าวไปแล้วนั่นก็คือพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ของสำนักวัดอนงคาราม วันเนี้ย ถ้าจะคุยเรื่องของชิ้นที่สอง แต่ถ้าใครยังไม่ได้ชมชิ้นแรกก็รบกวนอ่าลองไปตามดูกันนะครับ เพื่อความเข้าใจกันครับผมครับ และเหลืออีกหนึ่งสิ่งที่จะแขวนคู่กับพระเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยถือว่าเป็นของคู่กันเป็น couple set ที่จะ super boost ให้ดวงดีดวงไม่ตกตามความเชื่อและอิทธิฤทธิ์ของของชิ้นนั้นนะครับ ก็จะพูดถึงเนี่ย หลายๆท่านต้องร้องอ๋อเลย เพราะว่าพระราหูเนี่ยก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีความเข้มขลังมีตำนานนะครับ หลายๆท่านคงสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราต้องบูชาพระราหูกันต้องเอาพระราหูมาห้อยติดตัวกันไว้หลายท่านอาจจะ เคยไปไหว้มาแล้วก็ยังคงอาจจะงงๆว่าเอ๊ะฉันมาไหว้ทำไมวะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าการบูชาการไหว้พระราหูเนี่ยนะครับโดยหลักการคร่าวๆจะแบ่งได้เป็นสองบริบท บริบทแรกก็คือบริบทของทางโหราศาสตร์พระราหูเนี่ยนะครับจะเป็นพระเคราะห์ดวงหนึ่งซึ่ง มีอิทธิฤทธิ์มีคุณทางด้านความพลังรุนแรงเมื่อฉะนั้นเนี่ยถ้าในช่วงที่เราดวงตกแล้วมีพระราหูมาทับพอดีเนี่ยความแรงของการดวงตกของเราเนี่ยจะเบิ้ลเป็นหลายๆเท่าอย่างเงี้ยนะครับก็จะถือว่าเป็นโชคร้ายเพราะฉะนั้นเราต้องไปบูชาท่านไปไหว้ท่านเพื่อแบบลดให้ท่านรู้สึกว่า เรารับท่านแล้วนะขอสวามิภักดิ์เป็นพวกท่านทำให้อ่าลดขอลดโทษงดโทษอดโทษให้ความรุนแรงเนี้ยลดลงไปเนี่ยแหละครับก็เป็นบริบทแรกที่เราเอ่อไปไหว้ไปบูชาพระราหูกัน ส่วนบริบทที่สองเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับทางไสยศาสตร์ฮินดูแล้วครับเพราะว่าทางฮินดูทางไสยศาสตร์เนี่ยเราจะถือว่าพระราหูเนี่ยเป็นอสูรตนหนึ่ง จะมีชื่อนะครับว่าอสุรินทราหูอสุรินก็คืออสูรนะครับอสุรินทราหูเนี่ยครับอสูรท่านเนี้ยพระราหูท่านเนี้ยจะมีความเฉลียวฉลาด เก่งกาจชอบที่จะมุ่งผลความสำเร็จคือทำยังไงก็ได้ขอให้ฉันได้สำเร็จผลนั่นแหละโดยไม่ได้คำนึงอะไรเพราะว่าสไตล์อสูรนะครับและอีกอย่างหนึ่งเลยคือราหูเนี่ยเป็นผู้เป็นอมตะ เป็นอมตะครับแล้วก็เนี่ยครับจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งเลยที่อ่าถือว่าเป็นไฮไลท์ของพระราหูเลยนะครับว่าทำไมถึงเก่งเก่ง อ่าและ เป็นอมตะไม่ตาย ใช้คำว่าเป็นตำนานแล้วกันกล่าวว่า เหล่าเทวดาจะทำพิธีกวนเกษียรสมุทรเพื่อให้เกิดน้ำอมฤตซึ่งดื่มแล้วจะเป็นอมตะ แต่การที่จะกวนเกษียรสมุทรเนี่ยนะครับเพื่อให้เกิดน้ำอมฤตเนี่ย เทวดาทำฝ่ายเดียวไม่ได้ ก็เลยต้องไปชักชวนอสูร มาร่วมกันชักเขย่อดึงไปดึงมาให้เกิดการหมุนและของของเขานะครับแล้วก็เกิดเป็นน้ำอมฤตเนี่ยแหละครับก็ถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยถ้าไปสุวรรณภูมิเนี่ยเราจะมีรูปปั้นที่มีพญานาคอยู่แล้วก็มีการชักเขย่ออยู่สองฝั่งเนี่ยแหละคือการกวนน้ำอมฤตซึ่งสุดท้ายพอเกิดน้ำอมฤตมาเนี่ยนะครับก็ฝ่ายเทวดาเขาเนี่ย แสบครับอืมก็คือเทวดาเนี่ยก็จะไม่ยอมให้อสูรกินน้ำอมฤตเพราะว่าเทวดาจะได้เป็น ที่มีอมตะอยู่ฝั่งเดียวแต่ดันมีเนี่ยแหละครับอสูรท่านเนี้ยพระราหูเนี่ยรู้ว่ายังไงเนี่ยเทวดาเนี่ยต้องไม่ให้อสูรกินแน่ก็เลยปลอมตัวแปลงร่างเป็นเทวดาไปอยู่ท้ายแถวสุดเลยไปช่วยเทวดาดึงชักเขย่อพอได้น้ำอมฤตมาแล้วเนี่ยตัวเองก็เออไปเข้าแถวทานพอถึงคิวพระราหูได้ทานน้ำอมฤตปุ๊บก็ยกน้ำอมฤตดื่มปรากฏว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ย สังเกตพอดีเอ้า เอ๊ะทำไมเทวดาองค์เนี้ย เวลาดื่มน้ำเนี่ยอาปากแล้วมันมีเขี้ยวโผล่มาจากปากอุ้ยก็เลยรู้ว่าอ๋อเนี่ย เป็นยักษ์นี่หว่า ก็เลยไปบอกพระนารายณ์ แล้วว่านี่นี่ไม่ใช่เนี่ยเป็นยักษ์ปลอมตัวมามาแอบกิน พระนารายณ์รู้เข้าก็เลยรีบไปขว้างจักรเพื่อจะฆ่าแต่ไม่ทันซะแล้วครับพระราหูดื่มน้ำอมฤตไปแล้วยังไงล่ะครับก็โดนจักรพระนารายณ์ตัดขาดครึ่งก็ไม่ตาย แล้วความแค้นเนี้ยทำให้พระราหูรู้ว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ย เป็นคนฟ้องพระนารายณ์ก็โกรธมากฝังหุ่นเพราะฉะนั้นเวลาเจอพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ย ไม่ได้เลยกูจะจับงับจับกินตลอดก็เลยกลายเป็นเกิดปรากฏการณ์ที่เราพบกันก็คือราหูอมจันทร์กับราหูอมอาทิตย์นี่เองครับแต่ว่าโดยความที่ว่า ขาดครึ่งตัวเพราะฉะนั้นเวลากินเข้าไปก็ไหลออกครึ่งตัวเนี่ยแหละครับผมเนี่ยแหละก็เป็นการแสดงเลยนะครับว่าพระราหูเนี่ยมีทั้งความฉลาด ฉลาดแกมโกงทำให้ได้ที่สุดและที่สำคัญคือเป็นอมตะ แล้วท่านที่ไปเที่ยวสนามบินสุวรรณภูมิลองไปดูสิครับว่าเออเทวดาองค์สุดท้ายที่ช่วยชักเขย่อทำเนี่ยมีเขี้ยวโผล่มาเล็กๆเนี่ยผู้สร้างเขาทำไว้ลองไปชมกันนะครับแต่ว่าอ่ะสุดท้ายเนี่ยแหละคือ ความฉลาดความแกมโกงความเป็นอมตะของพระราหูเนี่ย คณาจารย์ได้เห็นแล้วว่าความตรงเนี้ยมีคุณสมบัติที่น่าจะทำมาติดตัวก็เลยนำ อักขระเลขยันต์แล้วก็กะลาตาเดียวมาแกะเป็นรูปพระราหูแล้วก็ทำให้อนุชนรุ่นหลังเนี่ยได้เอามาห้อยติดตัวกะลาราหูที่สำคัญที่สุดและที่ดังที่สุดก็คือของหลวงพ่อน้อยวัดศีรษะทองอ่าเป็นที่แรกและที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในการซื้อขายในการห้อยในการตามหาในวงการพระเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามาชมองค์จริงๆกันของเอ่อกะลาแกะของหลวงพ่อน้อยวัดศีรษะทองกันครับผม ครับผมแล้วเราก็มาชมกะลาแกะของหลวงพ่อน้อยวัดศีรษะทองกันนะครับผม กะลาแกะของหลวงพ่อน้อยวัดศีรษะทองเนี่ยนะครับก็จะขึ้นชิ้นงานจากเนื้อกะลาแต่ที่สำคัญเลยเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ หลวงพ่อน้อยเนี่ยนะครับเขาจะดัดกะลาให้เป็นแผ่นตรง ไม่ค่อยโค้ง curve แบบลูกกะลานะครับผมจะเป็นแผ่นตรงๆสังเกตอันดับแรกเลยโดยมากจะต้องเป็นแผ่นตรงๆก่อนนะครับแล้วก็การขึ้นลายของ หลวงพ่อน้อยเนี่ยจะใช้กระดาษลอกลายเพราะฉะนั้นจะมีแบบมาตรฐานอยู่ประมาณสักร่วมๆสิบแบบ แต่ว่าตัวแต่ละแบบก็จะค่อนข้างจะเหมือนกันเพราะว่าตัวลวดลายเนี่ยนะครับเขาขึ้นจากกระดาษลอกลายมาก่อนครับผมเอกลักษณ์ก็คือจะแกะเป็นทรงเสมาคว่ำนะครับผมแล้วก็จะมีนาคอยู่ข้างๆมีหูอ่าแล้วก็มีตัวของพระราหูอมอยู่ อ่านะครับอมพระจันทร์อมพระอาทิตย์อยู่เนี่ยครับผมให้เห็นชัดส่วนลวดลายใต้เนี้ยก็จะมีลายอยู่ประมาณ สองสาม แบบอย่างนี้เขาเรียกลาย เกลียวคลื่นครับผม ก็จะต้องมีความลึกชัดคมกระชับ ซึ่งจริงๆแล้ว ผมจะบอกคร่าวๆได้เพราะว่า ของทำเลียนแบบค่อนข้างจะมีความเหมือนมากยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องศึกษากันชัดเจนถ่องแท้กันอีกทีหนึ่งแต่อ่ะเรามาชมกันเป็น หลักเกณฑ์คร่าวๆก่อนครับผมเนี่ยครับก็ หนึ่งเนื้อตัวกลาเนี่ยตรงนะครับความคมชัดกระชับลวดลายแกะลึกนะครับแล้วก็มีแบบที่มาตรฐานอยู่ พอสมควรอาจจะไม่มีแบบแบบจุกจิกจุกจิกเยอะแยะเนี่ยไม่มีครับผมครับและที่สำคัญของ หลวงพ่อน้อยเนี่ยก็คือด้านหลังครับผม ครับ ด้านหลังของหลวงพ่อน้อยเนี่ยก็จะมีการลงอักขระเลขยันต์ซึ่งเป็นลายมือมาตรฐานของท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะกี่แบบโดยมากลายมือเนี่ยนะครับก็ต้องเหมือนเหมือนเหมือนกันก็คือจะมีการลงอักขระเป็น เลขยันต์เป็นแถวแถวแถวลายมือเป็นตัวกลมๆหน่อยครับผมและตรงนี้ก็จะมีพุทธขึ้นยอด และที่สำคัญคือฝั่ง ซ้ายมือเราหรือขวามือพระเนี่ยนะครับจะมีอักขระมาตรฐานอยู่ที่ที่ระบุเลยว่าเป็นของหลวงพ่อน้อยนะครับแต่ว่าของทำเลียนแบบก็พยายามทำนะครับแต่ว่าอะว่าถ้ามีตรงเนี้ย หนึ่งเป็นหลวงพ่อน้อยแน่ก็คือตัวณสิบสองและทางฝั่งขวาเป็นตัวโมยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวจะผมจะขึ้นรูปชัดๆให้ให้ได้เห็นกันชัดๆน่าจะวงให้เห็นนะครับก็เป็นเอกลักษณ์คร่าวๆนะครับเห็นไหมครับเนี่ยจะดูว่าตัวกะลาเนี่ย เป็นแผ่นตรงไม่ curve โค้งเหมือนกับ ตัวลูกกะลาเนี่ยครับเป็นเอกลักษณ์เด่นของหลวงพ่อน้อยกันครับผมแต่ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อน้อยท่านทำแล้วจะจบ ก็เพลินมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งซึ่งทำต่อเนื่องมาอันอันเนี้ย เราก็เล่นหาเหมือนกันแต่ราคาย่อมเยาวกว่าชื่อว่าหลวงพ่อปิ่น อ่าเป็นลูกศิษย์ท่านเอาอยู่วัดศีรษะทองเหมือนกันครับแต่เอกลักษณ์ของหลวงพ่อปิ่นเนี่ยจะต่างกับหลวงพ่อน้อยอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือตัวหลวงพ่อปิ่นเนี่ย ง่ายๆเลยครับตัวเกศของตัวพระราหูเนี่ยจะมีเกศยาวแล้วมีแตกซ้ายแตกขวาเป็นสามเกศเล็กๆตรงนี้ครับถ้าเป็นหลวงพ่อปิ่นเนี่ยมักจะมักจะพบตรงนี้เป็นเอกลักษณ์เด่นซึ่งหลวงพ่อน้อยเนี่ยจะไม่ไม่แตกเป็นสามเกศอย่างนี้ครับผมแล้วก็หลวงพ่อปิ่นเนี่ยท่านไม่ค่อยได้ดัดกะลาเพราะฉะนั้นกะลาของท่านเนี่ยจะมีความโค้ง เนื้องานเนี่ยจะโค้งไม่ตรงเหมือนกับหลวงพ่อน้อยครับผมและเรามาดูข้างหลังกันครับผม นี่อันเนี้ยจะเห็นชัดหน่อยว่า พื้นเนื้องานของกะลาหลวงพ่อปิ่นเนี่ยเขาจะโค้งเห็นไหมครับตะกี้ถ้าท่านชมหลวงพ่อน้อยเนี่ยเขาจะเป็นแผ่นตรงและลายมือของหลวงพ่อปิ่นเนี่ย ท่านจะเป็นลายมือแบบหักมุมเป็นเหลี่ยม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 ตัวอักษรจะเป็นหักมุมครับจะไม่โค้งกลม กลมๆคล้ายๆหลวงพ่อน้อยเนี่ยก็เป็นจุดที่แยกระหว่างของหลวงพ่อน้อยกับหลวงพ่อปิ่นซึ่งเป็นลูกศิษย์ครับผมยังไงก็แล้วแต่ไม่ไม่ว่าจะเป็นกะลาของหลวงพ่อปิ่นหรือหลวงพ่อน้อยเนี่ยนะครับเอ่อมีความนิยมเป็นอย่างสูงมีของปลอมทำมาช้านานแล้วเอ่อผมเนี่ยนำเสนอการแยกและการดูอย่างคร่าวๆให้ถ้าท่านใดสนใจต้องไปปรึกษาผู้รู้ที่มีความรู้จริงๆอ่าเป็นอย่างมากหรือว่าศึกษาให้รู้ถ่องแท้ก่อนที่จะสะสมเสียเงินเช่านะครับผม ครับผมก็จบไปแล้วสำหรับเอ่อ อี พี นี้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันมาจนถึงบัดนี้ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าถ้ายังไงก็แล้วแต่สนใจสงสัยสนใจเรื่องอะไร inbox เข้ามาได้เลยนะครับผมจะพยายามตอบพยายามจัด ทุกๆ อี พี เพื่อความ สนุกสนานความต้องการของผู้ชมนะครับยังไงสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม